แบ่งกระดาษเป็นสี่ส่วนนะครับ เท่าๆกัน แล้ววัดจากเส้นกึ่งกลางแนวนอนลงมาหนึ่งเซน หน่วยทั้งหมดจะเป็นเซนนะครับ แล้วก็ติ๊กเอาไว้ เห็นไหมครูขีดติ๊กๆเอาไว้ ซ้ายหนึ่งเซน ขวาหนึ่งเซน วัดสองฝั่งเลยครับ เสร็จแล้ววัดจากเส้นกึ่งกลางแนวตั้งไปทางขวาหกเซน แล้วก็ติ๊ก ไปทางซ้ายอีกหกเซน แล้วก็ติ๊ก ตรงไหนก็ได้ครับ อย่าเพิ่งไปสนใจ วัดจากเส้นกึ่งกลางแนวนอนลงมาฝั่งละหนึ่งเซน ลงมานะ ซ้ายหนึ่งเซน ขวาหนึ่งเซน แล้ววัดจากเส้นกึ่งกลางแนวตั้งไปทางซ้ายหกเซน ขวาหกเซน เสร็จแล้ววัดจากเส้นกึ่งกลางแนวตั้ง เห็นไหมเส้นสีเขียว วัดขึ้นไปจากสีเขียวนะครับ วัดขึ้นไปให้ได้หกเซน แล้วหนูก็ติ๊กเอาไว้ อ่า สมมติหกเซนครูอยู่ตรงนี้ ครูก็จะติ๊กหกเซน ดูเส้นเขียวนะ สังเกตเส้นเขียว ว่าวัดจากตรงไหน เสร็จแล้วให้เราลากประกอบกันไปนะครับ ให้มันกลายเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันที่จริงมันต้องอยู่ตรงกลางนะครับ มันจะอยู่ตรงกลางเป๊ะๆพอดี แต่อันนี้แบบที่ครูลากครูไม่ได้วัดนะครับ มันก็เลยดูเอียง แต่ที่จริงมันต้องอยู่ตรงกลาง แล้วให้ความสูงทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนะครับ เฉพาะเส้นสีดำนะ สูงเจ็ด แล้วก็ยาวไปทางซ้ายหก ขวาหก นะครับ เดี๋ยวครูจะลากอันที่ถูกต้องให้ดู แต่อันนี้มันเป็นแค่อันจำลองนะครับ เพราะว่าครูยังไม่ได้วัดเนาะ แค่ขีดให้พวกเราดูชัดๆอ่ะ ประมาณนี้ครูวัดไว้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ครูจะติ๊กเส้นสีม่วงๆเอาไว้ เสร็จแล้วก็อยากให้พวกเราลากให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอืม มันจะอยู่ตรงกลางพอดีเห็นไหมครับ เอาจุดสีม่วงที่เราติ๊กไว้อะครับ ทั้งหมดนะครับ มารวมกัน เสร็จแล้วลองวัดความสูงของกล่องทั้งหมดดูนะครับ มันจะได้ลักษณะนี้ไหม เออ อยู่ห่างจากเส้นแนวนอนหนึ่งเซนไหม เส้นแนวนอนแนวตั้งแยกออกนะครับ แยกออก มันไม่เกี่ยวกับกล่อง แค่มันเป็นหลักที่เอาไว้ให้วัดเฉยๆ อ่ะ ลองดู ได้กล่องประมาณนี้ไหมครับ เสร็จแล้วให้เราวัดจากจุดกึ่งกลางกระดาษครับ ที่เป็นตัวบวกครับ ของเส้นที่เราแบ่งกระดาษตั้งแต่แรกเลย วัดขึ้นไปหนึ่งเซนให้ครู แล้วหนูก็จุดสีดำๆเอาไว้จุดหนึ่งนะครับ หนึ่งเซน อ่ะ สมมติหนึ่งเซนครูอยู่นี่ครูก็จะจุดสีดำเอาไว้ จุดเล็กๆไม่ต้องใหญ่ จุดนี้จะต้องอยู่กับเราจนกว่างานทุกอย่างจะจบนะครับ ซึ่งจุดนี้จะมีระยะห่างจากกึ่งกลางของกระดาษหนึ่งเซน หน่วยเป็นเซนหมดนะครับ หลังจากนี้ อ่ะเสร็จแล้วลบเส้นที่แบ่งหน้ากระดาษเราออกไปนะครับ ลบออกไปเลย แล้วก็ยิงเปอร์จากจุดสีดำไปทะลุมุมทั้งหมดสี่มุมในกล่องสี่เหลี่ยม นี่คือลบเส้นแบ่งกึ่งกลางกระดาษออกไปแล้วนะ หลังจากนี้นะครับ เวลาลากเส้นลากเบาๆ เพราะว่ามันจะต้องลบแล้วลากอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ยิงเปอร์ไปเจอมุมบนนะครับ มุมล่างซ้าย เอ้ยล่างขวานะครับ แล้วก็บนซ้ายบนขวา ทั้งหมดสี่มุม ยิงเบาๆ เพราะเดี๋ยวจะมีบางเส้นต้องลบ หลังจากนี้ยิงทุกเส้นเบาๆหมดเลยนะครับ เส้นทุกเส้นที่ยิงจะต้องออกมาจากจุด วี พี จุด วี พี คือจุดสีดำที่เราจุดไว้นะครับ เท่านั้น นั่นคือจุด วี พี ของครู เห็นไหม เพราะฉะนั้นจุด วี พี จะใหญ่จะเล็กแล้วแต่เรานะครับ แต่ทำเล็กๆเอาไว้ก็พอให้เรารู้ ยิงไปชนมุมทั้งหมดสี่มุมนะครับ เนี่ยยิงไปเรื่อยๆสี่มุม ยิงเบาๆนะครับ เพราะเดี๋ยวจะต้องลบ
แล้วก็ทยอยลบเส้นข้างในออกได้เลยนะครับ ในสี่เหลี่ยมนะครับ เฉพาะข้างในนะ ข้างนอกเราจะเก็บเอาไว้ ลบออกไปนะครับ ลบ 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 เสร็จแล้ววัดจากมุมฝั่งนี้ครับ วัดจากมุมฝั่งนี้นะ วางไม้บรรทัดเฉียงเฉียงตามเส้นสีแดงนะครับ วัดจากมุมฝั่งนี้มาเก้าเซน หน่วยทั้งหมดเป็นเซนนะครับ แล้วก็ติ๊กเอาไว้ วัดจากมุมนี้นะครับ วัดเฉียงเฉียงมาตามเส้นสีแดงติ๊กไว้เก้าเซน เก้าเซนนะ เก้าเซน แล้วก็ติ๊กเอาไว้ จะขีดจะอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ จากนั้นนะครับ ลากเส้นแนวนอนมา เก้าเซนนะ แล้วก็ลากเส้นแนวนอนมานะครับ ลากเส้นแนวนอนจากจุดที่เราติ๊กไว้เมื่อกี้เก้าเซนนะครับ ลากเส้นแนวนอนมาให้มีความยาวทั้งหมด สิบห้าเซน แล้วก็หยุดอยู่ที่สิบห้าเซนนะครับ อยู่อยู่ที่สิบห้าเซน ตามนั้น ตอนนี้อันนี้จะเป็นเตียงนะครับ ความยาวของเตียง ซึ่งในความเป็นจริงมันอาจจะใหญ่กว่าของจริงนะครับ สักหน่อยเพราะเราไม่ได้วัดสเกลมาเนาะ ทุกอย่างกะเอานะครับ แต่ที่วัดนะครับ ต่อเลย แล้วตีเส้นฉากขึ้นมาครับ จากมุมเส้นตรงนี้ สี่เซน ตีเส้นฉากขึ้นมา สี่เซน แล้วก็ลากเส้นแนวนอนจากยอดเส้นฉากมานะครับ สักประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า กะเอานะครับ แต่จะเอาพอดีก็ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ลากเส้นแนวนอน เอ้ย เส้นฉากลงมาปิดนะครับ เส้นฉากลงมาปิด ต่อไปปลายเส้นนี้ครับ ปลายเส้นนี้ให้นักเรียนลากเส้นฉากขึ้นไปนะครับ มีความสูงอยู่ที่ประมาณนะ ศูนย์จุดห้า เซนเหมือนกันนะครับ ลากเส้นฉากเห็นไหม ศูนย์จุดห้า แล้วก็ลากเส้นแนวนอนกลับไปหาหัวเตียง เสร็จเรียบร้อย นะครับ เราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ มานะครับ ประมาณนี้มา ซึ่งความยาวของเตียงก็จะอยู่ที่ สิบห้า เซนแล้วก็สูง สี่ เซนตามนี้นะครับ เซนติเมตรรู้ใช่ไหมว่าวัดจาก ศูนย์ ไป หนึ่ง อ่ะ แล้วก็ความกว้าง ศูนย์จุดห้า ตามนั้น นะครับ คงจะวัดเซนติเมตรถูกกันใช่ไหม เสร็จแล้วลากเส้นฉากขึ้นมาครับ ให้อยู่ สั้นกว่าเส้นปลายเตียงนะครับ สักนิดนึงกะเอา ลากเส้นฉากขึ้นมา หนึ่ง เซน นะครับ ส่วนเส้นสีเขียวให้เรากะเอานะครับ ว่าจะอยู่ห่างจากเส้นสีม่วงแค่ไหน แล้วลากเส้นแนวนอนไป ให้ชนกับหัวเตียงนะครับ มันจะเป็นหัวเตียงยังไงก็เดี๋ยวมาดูกัน นี่คือจุด วี พี เหมือนที่ครูบอก นะครับ จุดดำคือจุด วี พี เรียกว่าจุด วี พี Vanishing Point จุดรวมสายตา เสร็จแล้วยิง Perspective ไปชนมุมตามนี้ นะครับ ซึ่งทุกคนจะเท่ากับครูเป๊ะ มุมที่สอง มุมที่สาม และมุมที่สี่ มุมที่สี่จะเป็นประเด็นนะครับ เอ้ย มุมที่สี่ไม่ใช่ประเด็น มุมที่สามคือปลายเตียงสีเขียวจะเป็นประเด็น เพราะฉะนั้น ถ้ามุมปลายเตียงสีเขียวของเราไม่เหมือนครูก็ไม่เป็นไร อ่ะเนี่ยมุมที่ลูกศรชี้นี้ นะครับ ไม่เหมือนครูไม่เป็นไรอยู่ที่ความห่างนะครับ แต่มุมที่เหลือ อ่ะเสร็จแล้ววัดจากตรงนี้ครับ หาเส้นนี้ให้เจอ วัดมานะครับ ทางซ้ายประมาณ ศูนย์จุดห้า เซน ประมาณนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า เซน แล้วก็ติ๊กเอาไว้หนึ่งติ๊ก สมมติ ศูนย์จุดห้า เซนคุยตรงนี้ หนึ่ง เซนก็ได้นะครับ หนึ่ง เซนหรือ ศูนย์จุดห้า ก็ได้แล้วแต่เรา สมมติ ศูนย์จุดห้า คุยคุยก็จะติ๊ก นะครับเห็นไหมระยะห่างจากตรงนี้กับเส้นสีม่วง นะครับ เสร็จแล้วลากเส้นฉากลงมาชนกับเส้นเฉียงเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ แล้วก็ลากเส้นแนวนอนกลับไป ฟืบ นะครับ ลากเส้นแนวนอนกลับไป เห็นไหมเริ่มเป็นเตียงแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะตัดเส้น นะครับ เอาเฉพาะเส้นที่เราจะใช้ ตัดเส้นนะครับ แล้วก็ลบเส้นทั้งหมดที่อยู่ในเตียงออกไป ทั้งเส้นเปอร์ที่เพิ่งยิง เส้นห้องสีแดงนะครับ แล้วก็ไอ้เส้นกรอบสี่เหลี่ยมที่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกอะลบออกไปเลย เห็นไหมครับ มันก็จะเหลือแค่เตียง พอเป็นเตียงแล้วนะครับ อาจจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ นั่นแหละ ต่อไปจะทำตู้นะครับ ตู้หัวเตียง ปรับได้นะครับ ขนาดปรับได้หมดเลยตามใจพวกเรานะครับ จะสูงกว่าจะสามชั้นสี่ชั้นแล้วแต่วัดจากหัวเตียงครับ วัดมานะครับ วางไม้บรรทัดเฉียงๆตามเส้นสีแดงมาสี่เซน แล้วก็ติ๊กเอาไว้สี่เซน แล้วก็ลากเส้นแนวนอนมานะครับ จากจุดที่ติ๊กไว้คล้ายเตียงเลย วิธีเดียวกัน ลากเส้นแนวนอนหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะ ตรงๆ อย่าให้เอียง เส้นนอนมาเลยครับ สามเส้น สามเซนนะ สามเซนมันหลุดเฟรมไปหน่อย แล้วก็ลากเส้นฉากขึ้นมา สูง สองเซนนะครับ แล้วก็ลากตีกลับมาให้มันกลายเป็นสี่เหลี่ยมหนึ่งอัน พยายามอย่าให้เส้นเบี้ยวนะครับ เส้นแนวนอนต้องหนึ่งร้อยแปดสิบจริงๆ เส้นฉากต้องหนึ่งร้อยเก้าสิบจริงๆนะครับ เสร็จแล้วยิงเปอร์ไปชนมุมทั้งหมดสามมุมที่ครูวงเอาไว้ให้ ยิงมาเลยปึ๊บ ไม่ต้องลากเส้นเปอร์ทั้งหมดก็ได้นะครับ คือนักเรียนไม่ต้องลากเส้นเปอร์ทับเตียง เพราะว่าเดี๋ยวต้องมานั่งไล่ลบเตียงถูกไหม สิ่งที่เราจะใช้เรามีแค่ส่วนตู้นิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาลากไม่จำเป็นต้องลากทั้งหมด เอาเฉพาะแค่เส้นที่เราจะใช้ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ เห็นจุดตัดที่วงเมื่อกี้ไหม ลากเส้นฉากขึ้นไปครับ ตรงๆ ฉากคือตั้งนะ ขึ้นไปชนเส้นนี้ปึ๊บ เสร็จแล้วลากจากเส้นนี้นะครับ ไปเป็นเส้นนอนกลับไปปึ๊บ เรียบร้อย อ่ะ มาต่อเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้เห็นไหมครับ ว่าเรา มันต้องมานั่งไล่ลบอีก ทั้งๆที่เส้นที่เราจะใช้มีแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเวลาลาก ลากเฉพาะเส้นที่เราจะใช้นะครับ เส้นเปิดทั้งหมดไม่จำเป็นต้องยิง แต่เวลาทำงานจริงๆนะครับ หรือว่าเวลาอะไรก็แล้วแต่ก็ยิงก็ได้นะครับ ยิงก็ดี ยิงก็ดี ในความเป็นจริงมันต้องยิงเสมอนะครับ ป้องกันการคลาดเคลื่อนของเส้น อ่ะ แล้วก็ลบเตียงออก เพราะว่าตู้มันทับเตียงอยู่ถูกไหม นั่นแหละครับ ก็เลยจำเป็นที่ต้องลบให้เหลือแค่ตู้ แล้วก็จะ เราก็จะได้กล่องมาใบหนึ่งนะครับ กล่องมาหนึ่งใบ อืมแล้วก็ลบเสร็จแล้วติ๊กนะครับกะเอาเห็นไหมติ๊กบนติ๊กล่างจุดสีเขียวเล็กๆมองเห็นใช่ไหมครับ กะเอานะครับจะติ๊กเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้บนกับล่างเท่ากันเสร็จแล้วยิงเปอร์ไปหาจุดสีดำ นะครับหาจุด วี พี นั่นแหละ อย่างที่บอกไม่ต้องลากทั้งหมดไม่ต้องลากทับเตียงนะครับเว้นเตียงเอาไว้เพราะเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องมานั่งไล่ลบเนี่ยต้องมานั่งไล่ลบเห็นไหมเพราะฉะนั้นวางไม้บรรทัดเหมือนเดิมเป๊ะ แต่ตอนลากลากแค่เฉพาะในตู้เพราะเราจะใช้แค่เส้นในตู้ นะครับแล้วก็ลากเส้นฉากมาอันนี้ก็กะเอาเหมือนกันครับแคบๆครับมันคือขอบตู้ นะครับให้เรานึกถึงขอบโต๊ะครับว่ามันควรจะใหญ่หรือจะเล็กแค่ไหนซ้ายขวาลากมาเส้นสีม่วง เรียบร้อยนะครับแล้วก็ จะเลือกเส้นที่เราจะเอานะครับมันจะมีบางเส้นที่จะต้องโดนลบเนาะ อ่ะตัดเส้นปุ๊บมาเสร็จแล้วลากเส้นแนวนอนเห็นไหมครับจากมุมมุมนั้นเห็นเส้นสีแดงไหมลากเส้นแนวนอนมาครับ ลากเส้นแนวนอนมาเลยจากมุมมุมนั้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ตู้มาหนึ่งอันหัวเตียงเนาะใครจะทำเป็นตู้โค้งตู้กลมอะไรตู้ปิดตู้เปิดแล้วแต่เรานะครับทำไมเป็นตู้ปลายเตียง นะครับนักเรียนสามารถปรับเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้หมดเลยแต่ห้ามลด เสร็จแล้ววัดจากมุมห้องมุมนี้ครับออกมาให้ครูสามเซนแล้วก็ติ๊กเอาไว้ อ่ะสมมติสามเซนครูอยู่งั้นติ๊กสามเซนนะนะครับทำเหมือนอีกฝั่งนึงเลยเสร็จแล้ววัดจากที่ติ๊กเมื่อกี้เนี่ยมาอีกหกเซน เราก็จะได้สองติ๊กถูกไหม หกเซนนะครับจากติ๊กแรก วัดมาติ๊กที่สอง หกเซนแล้วก็ติ๊กเอาไว้ เราก็จะได้สองติ๊ก ครับก็เป็นติ๊กติ๊ก เสร็จแล้วลากเส้นฉากขึ้นไปจากติ๊กที่สองนะครับติ๊กแรกทิ้งมันไว้ก่อนลากเส้นฉากขึ้นมาสามเส้น สูงสาม แล้วก็ลากเส้นนอนนะครับออกมา อีกสี่เส้น ตามนี้นะครับแล้วก็ลากกลับขึ้นไปทำให้มันกลายเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับเส้นห้ามเอียงอย่างที่บอกเส้นทุกเส้นจะต้องตรงเส้นนอนจะต้องนอน นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบจริงๆ เสร็จแล้วยิงเปอร์นะครับไปชนมุมสามมุมมันคือวิธีเดียวกัน ทั้งหมดเลยนะครับถ้าพวกเราสังเกตพวกเราจะ จำวิธีการได้ เนาะมันคือวิธีเดียวกันหมดเลย อ่ะต่อไปไอ้ติ๊กนี้ครับ ลากจากติ๊กนี้ขึ้นไปชนเส้นเปอร์บนสุด เส้นเปอร์คือเส้นสีแดงนะครับที่พุ่งออกมาจากจุด วี พี ครูจะเรียกว่าเส้นเปอร์นะ เสร็จแล้วลากจากเส้นนี้นะครับเป็นเส้นนอนหนึ่งร้อยแปดสิบมาชนกับเส้นเปอร์เส้นที่สองคือตรงนี้ แล้วก็ลากจากตรงนี้ฉากลงมานะครับเป็นเส้นเปอร์เส้นที่สาม แค่นี้พอครับไม่ต้องลากนอนกลับไปแล้วก็ลบเส้นเปอร์เห็นไหม เหมือนที่ครูบอกไม่ต้องยิงไปถึงจุดสีดำก็ได้เพราะว่ายังไงก็ต้องลบอ่ะลบไอ้สองตัวนี้ออกด้วย แล้วก็ลบเส้นพื้นออกเหมือนเตียงเป๊ะเลยเพราะว่ามันทับ พื้นอยู่ถูกไหมครับกล่องตู้มันทับอยู่ แล้วก็ตัดเส้นมาเฉพาะเส้นที่เราจะเอาเส้นที่เราจะใช้ แต่พวกเรายังไม่ต้องตัดเส้นก็ได้นะครับ แค่ลบเส้นที่จะไม่ใช้ออกหรือ ถ้าเกิดมันไม่รบกวนสายตาก็ลบทีเดียวแล้วแต่เราแล้วแต่เรานะครับแต่ที่ครูต้องไล่ลบไล่ขีดเพราะว่าเดี๋ยวกลัวพวกเราจะสับสน อ่ะลบไปปุ๊บ ลบเส้นเปลือกออกเห็นไหมครับ แล้วครูก็จะลบเส้นพื้นออกด้วย แล้วครูก็จะลบเส้นสีม่วงออกด้วยเรียบร้อย ก็จะได้กล่องหนึ่งใบตู้ ตู้ตู้ต่อไปเราจะแบ่งให้มันเป็นช่องสามช่องลากเส้นฉากมาก่อนกะเอา ฉากซ้ายฉากขวานะครับ กะเอานะกะเอา ปึ๊บยิงเปอร์มาชนนะครับ เส้นฉากตรงนั้นกะเอาครับทั้งบนแล้วก็ล่างเลยเท่าไหร่ก็ได้แต่อย่าให้มันสูงเกินไปมันคือขอบตู้ แล้วก็ลากเส้นฉากมาแบ่งให้กลายเป็นตู้สามใบนะครับ ให้เบอร์หนึ่งใหญ่ที่สุดเบอร์สองรองลงมาส่วนเบอร์สามให้แคบที่สุดนะครับ กะเอานะไม่ต้องวัด นะครับตามหลักของเปอร์ แล้วก็ลากเส้นฉากสีม่วงมาประกบเส้นสีน้ำเงินเอาไว้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา ซ้ายแล้วก็ขวา เรียบร้อย นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ ครูจะขีดเส้นดำไว้นะครับเฉพาะเส้นที่เราจะใช้ แล้วครูก็จะลบเส้นที่ ส่วนเกินนะครับออกไป อันนี้ต้องดูให้ดีๆหน่อย นะครับพยายามอย่างงง มันคือตู้ที่ เปิดปิดได้แต่ถ้าใครจะทำตู้แบบลึกๆเหมือนตู้หัวเตียงเมื่อกี้ก็ทำได้นะครับอยู่ที่เราอยู่ที่เราแค่เติมเส้นมาเส้นเดียวก็กลายเป็นตู้ลึกแล้ว ถ้ายังจำวิธีทำได้นะ ลบออก เห็นไหมครับไอ้เส้นสีแดงไม่เกี่ยวนะที่ที่ลามเข้ามานะครับอันนั้นคือครูลืมลบ มันจะเบี้ยวๆหน่อยเห็นไหมแต่พวกเราต้องทำไม่ให้มันเบี้ยวนะครับสังเกตว่ากล่องใบที่สามครูมันจะเบี้ยวไอ้ตู้ใบที่สามมันจะเบี้ยว นะครับแต่พวกเราต้องห้ามเบี้ยว เด็ดขาด ตามนั้น ต่อไปใส่กรอบรูป กรอบรูปจะกะเอาหมดเลย ครูจะไม่ได้วัดเซนเอาไว้ให้นะครับ กะเอา กรอบรูปหัวเตียง จะเท่าไหร่ก็ได้ครับ ลากเส้นฉากสีน้ำเงินมา แล้วยิงเปอร์ไปหาจุด วี พี หรือกะเอาครับ กะเอาหมดเลย แล้วก็ลากเส้นฉากปิดมา ฟึบ เท่าไหร่ก็ได้ครับ กะเอาเรียบร้อย แล้วก็ลากเส้นฉากมาประกบซ้าย หนึ่งเส้น แล้วก็ไปทางขวาหนึ่งเส้น ฟึบ นะครับ แล้วหนูก็ ติ๊กเอาไว้ เห็นไหม ติ๊กสีน้ำเงิน ติ๊กบน ติ๊กล่าง แล้วก็ยิงเปอร์ ฟึบ บอกแล้วว่าไม่ต้องยิงไปถึงจุดดำก็ได้ใช่ไหม จะได้ไม่ต้องไล่ลบ เรียบร้อย อ่ะ แล้วนี่คือเส้นที่เราจะใช้ นะครับ เป็นกรอบรูปหนึ่งอัน เนาะ มันจะได้ไม่โล่ง แต่ถ้าเราอยากทำเป็นกรอบรูปเล็กๆ คล้ายๆกับ วอลเปเปอร์ ครับ เล็กๆแบบหลายๆอันก็แล้วแต่เรา ทุกอย่างปรับเปลี่ยนได้หมด นะครับ แล้วก็รูปภาพที่อยู่ในกรอบรูปนี้พวกเราต้องวาดเองออกแบบเองนะครับ ว่าจะเอารูปอะไร ได้หมดแล้วแต่เรา เรียบร้อย แล้วก็ใส่มุมเข้ามาหน่อยครับ จากมุมชนมุม นะครับ จากมุมชนมุมให้มันดูเป็นเออ ดูเป็นกรอบรูปหน่อย มุมชนมุมปึ๊บ แล้วก็ให้มันมีมิติหน่อย ลากเส้นแนวนอนมาครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สั้นๆ ไม่ต้องยาวมาก แล้วก็ลากเส้นฉากลงมาปั๊บ ข้างล่างก็ลากเส้นแนวนอนกลับไป เห็นไหมครับ เออ ให้มันดูนูนขึ้นมาจากพื้นหน่อย เรียบร้อย นะครับ หนึ่งอัน กรอบรูป ส่วนกรอบรูปนั้นเราจะวาดอะไร คิดเอาเอง ต่อไปเป็นหมอนครับ วางเส้นเฉียงมา เส้นสีน้ำเงินเฉียงๆ และยิงเปอร์ไป ต้องดูขนาดด้วยนะครับ ว่าหมอนเราสมสัมพันธ์กับเตียงหรือเปล่า ครูจะวาดหมอนสองใบนะครับ ลากเส้นเฉียงตามมาปั๊บ แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง ใบที่หนึ่งจะใหญ่กว่าใบที่สองนะ ถ้าสังเกตดู แล้วก็ลบเส้นเปอร์ออก แล้วก็ทิ้งไว้ก่อน นะครับ ต่อไปจะเป็นผ้าห่มที่พับไว้ กะเอาเหมือนกันครับ ยิงเปอร์มานะครับ สองเส้นประมาณนี้ แล้วก็ลากเส้นฉากลงมานะครับ มันคือผ้าห่มที่ถูกพับเอาไว้แล้ว ลากเส้นฉากลงมา อ่ะ เห็นไหมครับ แล้วก็ลากเส้นฉากไปให้มันอยู่สูงกว่า พื้น เบาะนอนนิดนึง นะครับ แล้วก็ลากเส้นฉากนอนมาครับ ปั๊บ ให้เลยเตียงไปหน่อยหนึ่งหน่อยเดียวนะครับ อ่ะ ข้างบนก็ลากตามมา อ่ะ ครูจะลากเส้นเฉียงๆเพื่อจะให้ฟีลเหมือนกับผ้าห่มคลุมเตียงอยู่อะครับ อืม ประมาณนั้น แล้วก็ลบเส้นที่นอนออก ลบเส้นที่นอนออก ครับ ส่วนตรงนี้ครูจะลบแค่จางๆ ให้พอมองเห็นนะครับ เพราะว่าเวลาลงเงาเราจะได้รู้ว่าตรงไหนเป็นขอบ แค่จางๆนะ อ่ะ ตรงนี้ลบได้เลยนะครับ เพราะว่า ผ้าห่มคลุมเตียงอยู่ แต่ถ้าใครจะทำผ้าห่มแบบพับเรียบร้อยก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ปรับเปลี่ยนได้หมดเลย เรียบร้อยเราก็จะได้หมอนเฉียงๆมา แต่ต้องดูให้ดีๆนะครับว่ามันแปลกๆหรือเปล่า ต่อไปครูจะเก็บรายละเอียดหมอนเนาะ ให้มันมีความนุ่มๆโค้งๆหน่อย มันเป็นหมอนนะครับ เนี่ยพองๆอ้วนๆ อ่า ตะกุกตะกักนิดนึง อ่ะ ครูใส่ชั้นให้หมอนไปนะครับ ใส่รอยยับให้หมอนนิดนึง นั่นแหละครับ คงไม่ใช่หมอนโรบอกเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้มันเหลี่ยมนะ หมอนให้มันนิ่มๆหน่อย เช่นเดียวกันกับผ้าห่มผ้าปูนะครับ ผ้านวม อ่ะ ตรงนั้นครูจะทำให้โค้งเห็นไหมครับ ตรงมุมอ่ะ ตรงขอบเตียง ระหว่างขอบเตียงกับขอบผ้านวม ครูจะทำให้โค้งเห็นไหมครับ แล้วก็ลากขึ้นไป ไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นตรงให้มันมีความขรุขระบ้าง มันคือผ้านะครับ ผ้าจะต้องนิ่ม อ่ะ เห็นไหม ครูลากเส้นไม่ได้ตาม ไม่ได้เป็นเส้นตรงเลย ครูจะลากโค้งไปโค้งมา ด้วยความเป็นผ้าครับ รูปแบบมันก็เลยไม่แน่นอน เห็นไหม ให้มีความโค้งหน่อย เออ เนี่ย ใส่รอยยับเข้าไปนะครับ ใส่รอยยับเข้าไปนิดนึง มันคือผ้าครับ จะต้องมีรอยรอยยับ ก็ใส่รอยยับไปนิดนึง อ่ะ เราจะได้ผ้านวมมาแล้ว ผ้านวมคลุมที่นอนอยู่ เห็นไหมครับ แล้วครูก็จะไล่ลบนะครับ เส้นเปอร์ออก ส่วนเส้นขอบเตียงนะครับ ในตอนนี้พวกเราก็อาจจะลบเลยก็ได้ครับ แต่ครูแนะนำให้ลบให้มันจางนะ นี้จะลบเลยก็ได้ครับ แต่ขอจางๆ เพราะว่าเวลาลงเงาเราจะได้ไม่งง อ่ะ เห็นไหม พอลบไปปุ๊บ เราจะไม่รู้แล้วว่าตรงไหนเป็นขอบเตียงนะครับ เราจะไม่รู้แล้ว เรียบร้อย เก็บรายละเอียดมานะครับ เดี๋ยวตอนท้ายครูจะแถมหัวเตียงให้หัวเตียงมันแข็งไป ต่อไปเพดานครับ ลากเส้นแนวนอนมากะเอาครับ ตรงไหนก็ได้ ลากเส้นแนวนอนมาปึ๊บ แล้วก็ติ๊กซ้ายติ๊กขวาสีเขียวให้เท่ากันนะครับ ซ้ายขวาให้เท่ากัน หมายถึงระยะห่างอะครับ อ่ะ เสร็จแล้วยิงเปอร์จากจุด วี พี ไปชนจุดตัดที่เราติ๊กเมื่อกี้ ซ้ายขวา แล้วก็ไล่ลบ จะลบทีเดียวก็ได้ หรือจะลบเลยก็ได้ แล้วแต่เรา นะครับ แล้วก็ลากเส้นฉากขึ้นไป สั้นๆ ไม่ต้องยาวมาก เนาะ มันจะเป็นเหมือนเพดานนะครับ ที่มีมิติลึกเข้าไปอีกที่นึง แล้วก็ลากเส้นแนวนอนมากะเอาครับ ให้ไปชนเส้นฉากเมื่อกี้ซ้ายขวาที่เราลาก เสร็จแล้วยิงเปอร์ทะลุมุมครับ มุมมุมนี้ ปั๊บ ซ้าย เหมือนเดิม ซ้ายทำแล้วขวาทำด้วย อืม เรียบร้อย เห็นไหม เราก็จะได้เพดานนะครับ เพดานนี้เราจะใส่หลอดไฟแขวนโคมไฟก็แล้วแต่เราลองออกแบบมาถ้าอยากได้นะ จะเพ้นลายการ์ตูนก็ได้ อ่ะ แล้วนี่คือเส้นที่เราจะใช้ ใกล้แล้วครับ ใกล้จบแล้ว เหลือเก็บรายละเอียดแล้วมันจะมีเฟอร์นิเจอร์ที่พวกเราต้องวาดเองนะครับ วาดเองทำเองออกแบบเอง เรียบร้อยครับ แล้วก็ลบเส้นเปิดที่ไม่ใช้ออกเห็นไหม เราก็จะได้เพดานห้องที่มันไม่ใช่ธรรมดา มันไม่ใช่กล่องธรรมดาครับ เสร็จแล้วใส่ผ้าม่าน ผ้าม่านหนูจะใส่ยังไงก็ได้นะครับ ปรับเปลี่ยนตามไม่ต้องตามครูก็ได้นะ แต่ขอให้มี ครูจะลากเส้นฉากมาครับ ประกบเป็นขอบผ้าม่าน กะเอาหมดเลยครับ ซ้ายขวาให้เท่ากันเส้นแดงนะครับ ระหว่างเส้นแดงกับน้ำเงินซ้ายขวาให้เท่ากัน แล้วก็เส้นนอนให้ไปชนกับเตียงก็พอ มันคือขอบเหล็กของประตู ครับ ต่อไปลากเส้นฉากผ่ากลางวงกลม ซึ่งวงกลมเราอยู่ตรงกลางอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผ่าลงมาตรงๆ แล้วพื้นที่ซ้ายขวาจะต้องเท่ากันนะครับ แล้วก็ลากเส้นฉากสีแดงประกบมาปั๊บ แล้วก็ลากเส้นนอน ซ้ายขวาให้มาเจอกับเส้นแดงเมื่อกี้ ชึบ ให้มันกลายเป็นกรอบสีแดงนะครับ เรียบร้อยนี่คือขอบประตูเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ผ้าม่าน อ๋อ นี่คือเส้นที่เราจะใช้นะครับ มันมีเส้นนิดนึงครับที่ต้องลบตรงขอบบนของขอบประตู เดี๋ยวเราดูนะว่าเส้นไหนจะหายไปนะครับ แล้วก็ลบเส้นนั้นออกไป ก็จะเป็นติ่งนิดเดียวเห็นไหมข้างบน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับสี่เหลี่ยมสองสี่ สี่เหลี่ยมสองอัน วางอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมใหญ่หนึ่งอัน ลบเส้นเปิด ยังไม่ลบ อ่าไม่เป็นไร แล้วก็ลากผ้าม่านมา ผ้าม่านให้มันมีความยับหน่อยครับ อันเนี้ยของครูผ้าม่านจะเปิดครึ่งหนึ่งปิดครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนผ้าม่านฝั่งขวาครูจะทำให้มันพลิ้วๆเหมือนเดินลมพัดหน่อย เห็นไหม มันจะมีความพลิ้ว ส่วนฝั่งซ้ายธรรมดา แล้วก็ลากเส้นลงมาทีๆหน่อยครับ ให้มันเป็นรอยยับของผ้าม่าน เนี่ย เรียบร้อย แต่ใครจะวาดผ้าม่านปิดหมดเลยก็ได้นะครับ แต่ของครูจะแง้มเปิดไว้นิดนึง แล้วจะเห็นวิวข้างหลังหน้าต่าง อ่ะ ใส่รอยยับผ้าม่านมา ยิ่งผ้าม่านอยู่ชิดขอบผนังมากเท่าไหร่ รอยยับก็จะยิ่งเยอะขึ้น ถูกไหม ลองไปดูผ้าม่านบ้านตัวเอง ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีก็มาดูที่โรงเรียน ใส่เส้นทีๆหน่อยครับ รอยยับเยอะๆหน่อย เรียบร้อย อ่ะ วิวใส่เองนะครับ จะใส่เป็นอะไรก็ได้ ป่า ภูเขา พระอาทิตย์ ต้นไม้ หรือถ้าไม่อยากใส่ก็วาดผ้าม่านปิดให้หมด เรียบร้อย นะครับ ตามนั้น แล้วก็ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่เหลือเราจะต้อง วางเองนะครับ ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นวงกลมนะครับ ดูให้ดีๆ ถ้ามันวางอยู่บนพื้นจากวงกลมมันจะกลายเป็นวงรีนะครับ ตามหลักของเปอร์แล้ว แต่ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์เหลี่ยมให้เราใช้เปอร์ช่วย อ่ะ เฟอร์นิเจอร์อันที่หนึ่ง สอง นะครับ สาม สามอย่างนี้พวกเราต้องหาอะไรมาวางด้วยตัวเอง จะเป็นโคมไฟกรอบรูปเตียงตู้ทีวีตุ๊กตาแล้วแต่เรานะครับ แต่ดูเปอร์ให้ดีๆนะ ใช้เปอร์ช่วยด้วยนะ ถ้าใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วลบจุดสีดำออกได้เลยครับ หมดประโยชน์แล้ว แล้วก็ drawing มาลงเงามานะครับ อย่าลืมรูปภาพหัวเตียงใส่เองด้วย จะใส่เป็นรูปอะไรก็ได้แต่ต้องมีนะครับ ลงเงามาด้วยนะ อ่ะ อันนี้ครูจะแถมตรงหัวเตียงให้นะครับ ตรงหัวเตียงให้ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะ ต่อไปครูจะปรับหัวเตียงให้มันเป็นเบาะนะครับ ลากเส้นโค้งๆมาตามนี้นะครับ แล้วก็ใช้เปอร์ช่วยนิดนึงนะครับ แล้วก็ลากเส้นฉากตามมาครับ ให้ช่องมันเริ่มเล็กลง เล็กลง เล็กลง เห็นไหมครับ แล้วก็ตามเปอร์ไปนะครับ ลากตามเปอร์ไป อย่างที่บอกไม่ต้องทับหมอนนะ เนี่ย ยังไงก็ต้องมานั่งไล่ลบ เห็นไหมนะครับ แล้วก็แบ่งให้มันเป็นกี่ช่องก็ได้ครับ หัวเตียงเป็นเบาะ แล้วแต่เรา สังเกตว่าช่องหนึ่งจะใหญ่ที่สุด แล้วก็ค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่า แล้วครูก็จะเก็บหัวเตียงให้มันโค้งๆหน่อย ให้มันเป็นเบาะนุ่มๆ ไม่ใช่สี่เหลี่ยมเหลี่ยมๆอย่างนั้นนะครับ อ่ะ แล้วก็ให้มันมีความแบบนูนๆนะครับ โค้งๆของเบาะหน่อย ก็จะเกิดช่องว่างโค้งๆมา ถ้าคิดไม่ออกให้ไปเปิดแบบดูนะครับ ว่าหัวเตียงมันเป็นแบบไหนได้บ้าง ไม่ต้องทำตามครูก็ได้นะครับ ปรับเปลี่ยนได้หมดเลย เป็นหัวเตียงนุ่มๆ เป็นหัวเตียงสามเหลี่ยม หรือนูนออกมาหน่อยก็ได้นะครับ อยู่ที่เรา อยู่ที่เรา เห็นไหม ทำให้มันเป็นเบาะเรียบร้อย ประมาณนี้